สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Driving Drift ช่องที่พาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่แห่งโลกยานยนต์ ทั้งรีวิวรถใหม่การทดสอบสมรรถนะและเทคโนโลยีสุดล้ำของวงการรถยนต์ วันนี้เราจะพาไปชมรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกับ สองพันยี่สิบเจ็ด Isuzu D-Max ที่กลับมาพร้อมความแข็งแกร่งดุดันและทันสมัยยิ่งกว่าเดิม สองพันยี่สิบเจ็ด Isuzu D-Max มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยมที่ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีเส้นสายคมชัด พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ที่ให้แสงสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ฝากระโปรงหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกทรงพลัง เส้นข้างตัวรถเน้นความบึกบึนและแข็งแรง ด้านหลังมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี ทรง C-shape ที่เพิ่มความดุดันและความพรีเมียมให้กับภาพลักษณ์โดยรวม นอกจากนี้ยังมีล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วดีไซน์สปอร์ตและตัวถังให้เลือกหลายสีรวมถึงสีแดงเมทัลลิกที่ดูโดดเด่นสะดุดตา ภายในห้องโดยสารของ D-Max ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ด้วยการใช้วัสดุคุณภาพสูง เบาะหนังแท้เดินด้ายตะเข็บคู่แบบสปอร์ต แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ให้หรูหราและใช้งานง่าย หน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วแบบ Floating Display รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ชั้นนำ เพิ่มประสบการณ์การขับขี่ที่ทั้งสบายและสนุกขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมเสียงและจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ อีกทั้งยังมีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ สอง โซนที่ช่วยให้ผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง ในส่วนของขุมพลัง Isuzu ยังคงความเชื่อมั่นในความทนทานและประหยัดเชื้อเพลิง โดย สองพันยี่สิบเจ็ด D-Max มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตรที่ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ได้รับการพัฒนาใหม่ให้ตอบสนองไวและนุ่มนวลยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรรุ่นปรับปรุงใหม่ที่ให้กำลังมากขึ้นแต่ยังคงประหยัดน้ำมันเหมือนเดิม ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ สอง ล้อและ สี่ ล้อ พร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็น Normal Sport Gravel และ Off-Road ในด้านสมรรถนะการขับขี่ D-Max รุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงระบบช่วงล่างใหม่ทั้งหมด โดยใช้ช่วงล่างแบบ Double Wishbone ด้านหน้าและแหนบซ้อนหลายชั้นด้านหลัง เพื่อให้การทรงตัวดีขึ้นและรองรับแรงกระแทกได้ดียิ่งกว่าเดิม ระบบพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ช่วยให้ควบคุมได้แม่นยำในทุกสภาพถนน และระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และ บี เอ ที่เพิ่มความมั่นใจในทุกครั้งที่เหยียบเบรก ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย D-Max สองพันยี่สิบเจ็ด จัดเต็มด้วยระบบ Isuzu Smart Drive Assist ที่มาพร้อมฟีเจอร์อย่างระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบตรวจจับคนเดินถนนรวมไปถึงถุงลมนิรภัยรอบคันถึง แปด ตำแหน่งเพื่อปกป้องผู้โดยสารในทุกสถานการณ์ ราคาของ สองพันยี่สิบเจ็ด Isuzu D-Max จะเริ่มต้นที่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจสูงถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่ทั้งแข็งแรง ใช้งานได้หลากหลายและมีความหรูหราในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะใช้ในเมืองหรือทางออฟโรด D-Max รุ่นนี้พร้อมตอบโจทย์ได้ทุกการใช้งาน โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบเจ็ด Isuzu D-Max คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ยกระดับมาตรฐานของรถกระบะให้ก้าวไปอีกขั้น ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและความปลอดภัยหากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ครบทุกด้าน นี่อาจเป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่อง Driving Drift เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่สุดพิเศษจากเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ